ชนที่ให้ความร่วมมือจัดมหกรรมลดราคาสินค้าครั้งประวัติศาสตร์โดยถือเป็นนิมิตหมายของความปรองดองและเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนพร้อมคาดหวังนะคะว่าจะมีการลดราคาสินค้าอย่างต่อเนื่องเพื่อให้มีเม็ดเงินสะพัดกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาท พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานเปิดงานมหกรรมลดราคาจำหน่ายสินค้าครั้งใหญ่เพื่อเป็นของขวัญให้ประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ภายใต้ชื่อเทใจคืนสุขสู่ประชาชนเพื่อช่วยลดภาระค่าครองชีพ ซึ่งการจัดงานครั้งนี้นะคะก็มีผู้ผลิตผู้จำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภครายใหญ่ห้างค้าส่งและปลีกทั่วประเทศกว่า หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย สาขานำสินค้ามาลดราคาทุกชั้นทุกแผนกโดยสูงสุดลดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะโดยเริ่มตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าการจัดงานลดราคาสินค้าครั้งนี้นะคะถือเป็นครั้งประวัติศาสตร์พร้อมขอบคุณภาคเอกชนที่ให้ความร่วมมือและคาดหวังให้มีการจัดงานลดราคาสินค้าลักษณะนี้อย่างต่อเนื่องเพื่อกระตุ้นการใช้จ่ายของประชาชนให้เพิ่มขึ้นจาก ห้าหมื่น ล้านบาทเป็น หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทพร้อมทั้งยังมีแนวคิดให้เอกชนจัดจำหน่ายสินค้าพิเศษสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยด้วย
ผมก็บอกว่าผมไม่บังคับท่านหรอก เป็นเรื่องของความร่วมมือร่วมใจในขณะนี้ ผมถือว่าครั้งนี้เป็นอาจจะเป็นประวัติศาสตร์ก็ได้ที่ลดราคาสินค้ามากขนาดนี้ ด้วยความมือของบรรดาท่านท่านทั้งหลายนะทั้งรัฐมีแต่เป็นแต่เพียงขอความร่วมมือ แล้วก็สนับสนุนเรื่องการประกอบการค้าให้มัน ให้มันเป็นอะไรให้มันสุจริตโปร่งใส นะท่านนี้ก็มาช่วยเราเป็นการทำกุศล เพราะฉะนั้นพวกนี้พวกปีใหม่ มันอาจจะแค่ห้าหมื่นล้าน ผมก็บอกว่าผมก็พูดว่าเป็นแสนห้าหมื่นได้ไหมอาจจะโอกาสหน้าหรืออาจจะในวาระพิเศษของแต่ละบริษัทเขา เช่นวันทุกเดือนมีลดราคาสินค้าของบริษัทเขาเหมือนอย่างนี้ได้ไหมมันก็มีของสินค้า อันที่สองก็คือว่า มันเนี่ยถ้าดูราคาสินค้าลดหนึ่งในสามสองในสาม นะเกือบเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ผมถือว่าเป็นการลดมากที่สุดที่มีในขณะนี้นะแล้วสินค้าต้องมีคุณภาพเน่าเสียมาไม่ได้นะถ้าไปเจอเน่าเสียก็ต้องมาบอกนะบอกเจ้าหน้าที่เขาว่าวันนี้มันเสียแล้วครับอะไรเงี้ยไม่มีใครอยากทำหรอกบางทีมันอาจจะหลุดหลงไหลหลงไปหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจอ้าวการเพิ่มสินค้าผมก็จะบอกไปว่าเป็นไปได้ไหมครับขอท่านบอกว่าต่อไปมันหน้าเราจะมีสินค้าคุณภาพเดียวกันแต่กล่องต่างกัน การเขาเรียกอะไรออกแบบที่มันต่างกันราคาถูกหน่อย มันลดเรื่องเรื่องเดคอเรทลงไปเนี่ยคนจนจะได้ซื้อแต่ต้องจนซื้อนะไม่ใช่คนรวยมาซื้อแล้วไปขายอีกต่อกันไม่ได้ต้องซื่อสัตย์นะกำลังเป็นแนวคิดอยู่นะ
นายกรัฐมนตรียังกล่าวด้วยนะคะว่าความร่วมมือของรัฐบาลและภาคเอกชนครั้งนี้ถือเป็นนิมิตหมายของการสร้างบรรยากาศความปรองดองเพื่อให้ภาคประชาชนได้รับประโยชน์มากที่สุด อีกทั้งยังเป็นส่วนสำคัญในการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศ